ก้อน manifold คือจุดศูนย์รวมน้ำมัน และเป็นจุดที่มี relief valve ของ Pilot Pump ด้วย relief valve ที่ว่านี้เอาไว้ตั้งว่า pressure ที่เราจะใช้ของตัว Pilot Pump ในระบบ Pilot ของตัวรถเนี่ยจะใช้ pressure เท่าไหร่ตั้งที่ตัว relief valve Pilot Pump ของรถขุด CAT เนี่ยจะสร้างแรงดันได้ดีมากๆ จะสามารถวัดแรงดันนะครับที่รอบต่ำๆรอบเดินเบา กับรอบสูงสุดที่น้ำมันไม่ห่างกันเลย สมมติว่ารอบสูงสุดเราวัดได้ หกร้อย พี เอส ไอ เนี่ยรอบต่ำๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ หรือ ห้าร้อยเก้าสิบ เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์แรงดันเนี่ยจะรักษาแรงดันได้ดีมาก ถ้าระบบในตัวรถสมบูรณ์ครับอย่างเช่นมือโยก control ไม่สึกหรอไปเยอะทำให้น้ำมันรั่วไหลไปนะครับก็จะวัด pressure ได้ดีได้ตรงสเปค ดูแผนภาพวงจรก่อนก็ได้นะครับในวงจรเกียร์ปั๊มจะเป็นรูปที่เขาชี้นี้เกียร์ปั๊มหรือ pilot pump นะครับน้ำมันที่ส่งไปจะเป็นลายสีส้มมาดูกันว่าเกียร์ปั๊มส่งไปไหนบ้างนะไล่ตามวงจรให้ดูเลย pilot pump ส่งไปที่แรกคือไปที่กรองครับต่อไปจะเป็นที่ pilot manifold นะครับกรองที่ว่านี้จะมีส่งไปที่ตัว relief valve ด้วยตัว relief valve ไม่ใช่อยู่ที่ก้อน manifold สำหรับรุ่นนี้นะ สามหนึ่งห้า ดี เนี่ยตัว relief valve อยู่ที่แท่นกรองส่วนถ้าเป็นรุ่น E สองร้อย สามหนึ่งศูนย์ เวอร์ชัน สามหนึ่งศูนย์ บี หรือ สามหนึ่งสอง เนี่ยจะเอาก้อน manifold เนี่ยเป็นศูนย์รวมทุกอย่างนะครับเป็นทั้งตัวตั้ง relief valve pilot pump ด้วยเห็นว่าในก้อน manifold จะแยกเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูเนาะอันนี้ดูภาพกว้างๆแผนภาพโดยรวมก่อนว่าเกียร์ปั๊มส่งน้ำมันไปที่ไหนบ้างนะครับไอตัวที่ผมเรียกว่า manifold รูปร่างหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะดูในวงจรนะครับเส้นสีส้ม Pilot Pump ส่งไปที่ Pilot Filter นะครับของ Pilot นะครับและส่งที่ตัวแท่นกรองก็จะมี Relief Valve ด้วยเพื่อตั้งแรงดันของ Pilot นะต่อไปออกจากกรองจะส่งต่อไปที่ก้อน Manifold นะครับ Pilot Manifold ก็จะเป็นศูนย์รวมของ Solenoid ต่างๆ จะอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็น Solenoid Lever Lock ก็คือล็อกมือโยก Solenoid เต่ากระต่าย Solenoid Swing Brake จะรวมอยู่ในก้อน Manifold นี้เพราะว่าน้ำมันที่จะเอาไปสั่งงานของ Solenoid ต่างๆ จะเป็นน้ำมันที่ส่งมาจาก Pilot Pump ทั้งหมด เมื่อเข้าก้อน Manifold และจะออกจากก้อน Manifold เพื่อไปยังในก้อน Control Valve ด้วย เพื่อเป็นสัญญาณให้ตัวแกน spool นั้นเลื่อนปิดในช่องของตัว Pressure Switch Pressure Switch ตัวสีดำๆนะครับจะได้รับสัญญาณจากน้ำมัน Pilot นี้โดยมันจะเข้าไปในช่องเล็กๆภายใน control นะครับเข้า Control Valve มี Control Valve แล้วไปไหนต่อครับลองดู และออกจากก้อน manifold เพื่อมาใต้เก๋งและไปเข้าก้อนแบ่งแยกน้ำมันไปที่มือโยกนะครับก็ครบและ สาม ส่วนหลักๆในวงจรจะเป็นแบบนี้ครับ Pilot Pump มีหน้าที่ส่งน้ำมันไปที่กรองจะออกจากกรองไปที่ก้อน manifold และ manifold กระจายน้ำมันไปที่ solenoid ไปที่ control valve และส่งไปที่ใต้เก๋งเพื่อไปให้มือโยก control ส่วนมือโยก control ก็จะรับน้ำมันรอไว้เราโยกเมื่อไหร่ Pilot Pump ก็จะส่งน้ำมันต่อไปที่สั่งแกน spool ให้เลื่อนอีกทีหนึ่งจะเห็นได้ว่าเกือบครบแล้วสายเล็กๆสามหุนใช้เบอร์ยี่สิบสองขันเนี่ยครบทั้งคันแล้วนะครับในน้ำมันสายนี้เพราะฉะนั้นที่เราเห็นเส้นเล็กๆในตัวรถในระบบไฮดรอลิกเป็นสายที่ใช้แรงดันใช้น้ำมันจาก Pilot Pump ทั้งหมดครับ